จำหน่ายตั๋วไง เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อน สวัสดีครับ
ครับ
สองคนครับผม
สองคน160ครับ
ครับสักครู่นะครับ
ครับ
อ๋อ เสียบการ์ดตรงนี้ เย้ สวย มีให้เช่าชุดด้วย อ๋อ ข้างในเป็นที่เช่าชุด โอ้โห ชุดเยอะเลย <laughs> ชุดน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย โอเค
ขออนุญาตถ่ายรูปพี่ตรงนี้หน่อยนะคะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
ว้าว สวยจังเลย น
นี่ห้ามเดินย้อนกลับ นี่เดินทางห้ามเดินย้อนกลับเราจะไปทางไหนกันนะไปทางไหน
ออกมาก็มีร้านอาหาร มีอาหารปลา อาหารปลามีของกิน โอ้
BBKND
ฮิโนกิช็อป อ๋อ นี่ร้านอาหาร อ๋อเขาให้ออกทางนี้ วิแต่เราไปดูปลาคาร์ฟก่อน
ปลามันบ้าคลั่งมากเลย
โอ้ปลาเยอะมากเลย
ห้ามจับปลานะเขาห้ามจับ
จับมากินเลย <laughs> โหเต็มเลยอ่ะมันเยอะอย่างเงี้ย <laughs>
นี่ ตัวนี้เขาให้อาหารตรงนี้
เออตรงนี้เย็น
อ๋อเขาให้อาหารตรงนี้
เออตรงนี้จะได้ไม่ร้อน
การมาทางนี้นี่ถูกให้อาหารปลาอยู่นี่
ไม่แค่เดียวเอง เอาไปอีก เอาไป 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 เอาไป
<laughs>
นั่นไม่คิดว่ามันเยอะเกินไปแล้ว
เอาไปพลาสติกไปโยนนะมันกินเลยนะ
โยน เอาโยนไกลๆสิแทน โอ้โหอีกแล้วอีกแล้ว ไล่โยนเยอะแทนเอาโยนไกลๆ
โอ้ สวยมาก อ๋อมีทางขึ้นข้างบน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน โอ้ โหยมีทุ่งลาเวนเดอร์ องค์เจ้าแม่กวนอิม เดี๋ยวลงมาไหว้ เดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนก่อน ข้างบนเป็นพระพิฆเนศนะทุกคน มองเห็นดอยหลวงเชียงดาวด้วยทุกคนใช่ไหม ไม่ใช่ สวยมากเลย โอ้ ทุ่งลาเวนเดอร์สวยมากน่าสนใจเลยอ่ะ อยาก ลงไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมดีกว่า ตรงนี้มีลิฟต์ด้วยนะ อ๋อ อันนี้ก็คือลงมาชั้นล่างสุดเลยทุกคน สวยมาก ไปเอารองเท้า สวนดอกไม้แมวนำโชค ร้านอาหารร้านกาแฟ เดี๋ยวเราไปทุ่งลาเวนเดอร์แล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวกินอาหารตรงนี้ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ โอเค โหลาทุ่งลาเวนเดอร์สวยมาก โอเค เดี๋ยวผมไปสั่งอาหารตรงนู้นนะครับ ทุกคน แซลมอนมาแล้ว น่าทานไหมครับ ทานแซลมอนด้วยกัน แซลมอนที่เชียงใหม่ ตรงนี้ไม่ได้เป็นที่ที่ตั้งใจมานะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนกับ <coughs> เป็นที่ที่ทางผ่านแวะผ่านมา ก็เห็นบรรยากาศดี เขามีโทรีอันใหญ่อยู่ข้างหน้าเลย สวยนะครับทุกคนค่าเข้าแค่ 80 บาท ถ้าใครผ่านมาทางไปเชียงรายก็แวะเข้ามาเที่ยวครับ 80 บาท คุ้มนะครับ เพราะว่าข้างในมีสวนดอกไม้ สวนญี่ปุ่น แล้วก็มีตึก ทำจากไม้ คือทำดีอะครับทุกคน สะอาด ตรงบ่อน้ำก็มีปลา <coughs> มีอาหารอยู่มาแล้ว ครับ โตโตโร่ ดูร่มของโตโตโร่สิ ไป กลับบ้านเรา ให้ลุงเขาไปก่อน เชียงรายคืนแรกเรานอนกันที่วันบัดเจ็ตนะทุกคน ครั้งนี้เรานอนโรงแรมแบบเป็นตึก ห้องไซส์มาตรฐาน โอเคนะครับ นี่ พักสบาย ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้มีตู้เสื้อผ้า แต่ก็มีอย่างนี้ ทีวี <coughs> ตู้เย็นครบ มีเครื่องดื่มให้ห้องน้ำ ห้องน้ำกว้างอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือ ห้องน้ำนะครับ ก็คือกว้างพอสมควรเลยนะ ก็โอเคเลย แยกโซนอาบน้ำ โซนอาบน้ำก็คือ ไม่ได้ปิดทั้งหมดนะ ปิดครึ่งหนึ่งทุกคน แต่ก็ใหม่นะ เครื่องอาบน้ำใหม่ ห้องน้ำสะอาด กระจกบานใหญ่ ที่แขวน ดูดอากาศ ก็ถือว่า ดีครับ โอเค กับราคาเหมาะสมครับ
วันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเดินทางท่องเที่ยว แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ